แล้วเราขออีกทีไหมเราขออีกทีได้ป่ะขออีกทีขออีกทีนะขออีกทีนะเกือบแล้วเกือบแล้วเมื่อกี้มันต่อเลยไป
สบาย ต่อเลยได้ไหม
เดี๋ยวต่ออีกทีเลยนะคะข้างนอก
ข้อดีของกัปตันคือเหมือนแบบสมาธิเขาดีนะสมาธิดีอะไรเงี้ยแล้วก็พอให้เล่น action อะไรแล้วพอสตาร์ทใหญ่หลังจากนั้นมันแบบมันเหมือนเขาสามารถ maintain ตัวเองได้อะไรเงี้ยแล้วก็พอ comment ให้แก้อะไรแบบ แก้เร็วมากเราคิดว่าเมื่อกี้ต้อง thank you กัปตันเลยที่แบบ ทำแล้ว flow อะไรเงี้ย
ทำนายหน่อยกี่ take
12
เขาหยามนะ12 take เขาบอก
ไม่อันนี้เผื่อเรื่องเทคนิคเผื่อแบบเดี๋ยวอะไรหลุดอะไรพังอีกเพราะว่าส่วนใหญ่มันจะชอบเป็นตอนกัปตัน
มันจะชอบมีอะไรแบบที่ต้องผิดพลาดมันจะมาลงที่ผมอะกล้องแบตหมดมีไฟไม่ติดประตูไม่ปิดเงี้ย
ประตูเปิดไม่ได้อยู่พอได้ยินหายนะกล้องนี้ก็จะโผล่มาทันที
It's me again
เป็นไงน้องกัปตันเกิดอะไรขึ้น
ไฟไม่ติดเราก็เดินชนไม่เท่าไหร่ผมบังให้อยู่แต่ว่าไฟไม่ติดก็
เซ็กซี่ว่ะ
เหี้ย อุ้ย record ไปแล้วด้วย off ถ้าเกิดไฟรอบนี้ไม่ติดผมจะกรี๊ด
ถ้าไปไม่ติดจะกรี๊ดแล้วกับตอนมา
มา
สู้เขาทุกคน
ผมก็ไม่ได้เป็นนักแสดงที่เหมือนเล่นซีรีส์เล่นหนังอะไรตลอดแล้วเราจะห่างจากกองไปนานมากพอกลับมามันเหมือนต้องมันรื้อฟื้นใหม่อะครับพอเราเล่นอีกเรื่องหนึ่งตัวละครที่เราสร้างมามันไม่เหมือนเรื่องก่อนๆหน้าที่เราเคยเล่นอยู่แล้วอะก็รู้สึกดีใจที่ทางพี่ปิงพี่เน็ตอะไรเงี้ยเขาก็อยากให้ทุกอย่างมันออกมาดีที่สุดเขาก็เลยจับเราไปเวิร์กช็อปเดี่ยว
ส่วนหนึ่งที่เป็นปัญหาของกัปตันคือการจะเดินจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งจริงๆมันจะมีเจตนามีความตั้งใจอยู่แล้วจริงๆมันมี inner message มันมีเสียงที่อยู่ในหัวอยู่ว่าเราเดินไปตรงนั้นเพราะอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่ากัปตันเหมือนยังไม่เข้าใจการเอาจุดนี้มาใช้ปรึกษาเรื่องนี้กับครูเชลแล้วครูเชลก็เอาแบบฝึกหัดมาให้ลองก็จะเป็นแบบฝึกหัดที่ครูเชลลองให้กัปตันลองมีปฏิกิริยากับสิ่งรอบด้านแล้วก็พูดทุกอย่างที่เป็นหัวอยู่ในหัวออกมาให้หมดพูด inner message ออกมาให้หมดโดยที่ไม่ต้องแคร์เรื่องความถูกความผิด
ถ้าเกิดวันนั้นพี่เขาไม่เรียกไปอะพอถ่ายเสร็จผมจะเสียใจกว่านี้
อย่าบิ้วอะไรตัวเองทั้งสิ้นแค่ไหนแค่นั้น ไม่ได้กำลังหาอะไรกำลังให้ร่างกายเขาทำงานเฉยๆ
ผมขอ5
5 take ผ่านเนาะ
ไม่ปกติผมบอก3แล้วมันจะไปอยู่ประมาณ8วันนี้ผมเลยขอ5ผมจะลดลงหน่อย ขวาบนปุ๊บกลับ5กลับขวาซ้ายบนปุ๊บเสร็จกลับมาปุ๊บ
แล้วก็อยู่ที่ขา
ตรงนี้ไปปุ๊บเสร็จแล้วก็ปุ๊บ ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นบุ้มกับนาดาวก็ต้องแบบค่อนข้างเข้าขั้นโหดอยู่แล้วเหมือนการที่เขาแบบบอกว่าเราไม่ดีนั่นแหละคือสิ่งที่แบบพวกเขาแบบเป็นห่วงพวกเราอย่างเงี้ยเขาแบบไม่สามารถปล่อยผลงานที่มันไม่ดีออกไปได้หรอก
เดี๋ยวขออนุญาตขออีกเทคเลยนะครับ
ครับ
จะคู่สู้อีกนิดเดียวอ่ะ
ข้างไหนกระแทกนะคะ
ขวาครับ
ข้างขวาเนาะ
ขวาไม่มีปัญหาล่างเจ๊งเย่ น่าจะกล้ามเนื้ออักเสบแถวๆกระดูก ก็เลย ทางกองนี้ก็ดูแลดีมากๆครับที่ ให้พี่กายภาพมาช่วยเลยครับแล้วเหมือนแบบพี่ๆเขาก็คอยเป็นห่วงดูแลเราอย่างเงี้ยเราก็อยากจะแบบตั้งใจทำออกมาให้เต็มที่
พี่ปิงทราบไหมว่าคัทนี้เป็นหนึ่งในคัทที่ยาวที่สุดในเรื่อง
ต้องเริ่มตั้งแต่ชั้น 3 ที่ตัวละคร A อยู่ข้างบนเนี่ยแล้วก็จะมีจังหวะของ A เขาเล่นเองด้วยแล้วมันก็จะมีจังหวะที่ตัวละครอีก2ตัวจะต้องออกจากลิฟต์มาแล้ว A จะต้องหลบตัวละคร2ตัวนั้นมาอยู่ชั้นกลางชั้น2ด้วยก่อนลงชั้น2แล้ว A ค่อยลงมาแล้วก็จะมาซิงก์กันกับบิลลี่ข้างล่างที่ชั้น1อีก
ก็คือพูดเหมือนกันจังหวะเข้าออกมา
นี้คิดว่าผ่านแล้วนะครับเดี๋ยวลองเอาอันนี้ไปต่อ ดูนะครับผมว่าเราไปข้างหน้าต่อได้เลยดีกว่าครับ
หรือเปล่าว่าอันนี้เป็น long take ที่ยาวที่สุดในเรื่อง
จริงเหรอ บอกแล้วทุกอย่างมันต้องตรงมาอยู่ที่ผม ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม
สุดยอดว่ะนาย
จริง
นายมันสุดยอดเลยว่ะ คิดว่ายังพอหยุดหยวนได้เราฝากไว้แล้วกันครับ
โคตรเท่